โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกอ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมากรอกคูปองนะครับ ซึ่งคูปองล่าสุดอันนี้นะครับ เป็นคูปองคริสตัลหรือคูปองเพชรนะครับอ่าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกเลย อ่ะ ก็จะมีดังนี้นะครับ R C K C K I E I E C H แล้วก็ I L I L D R R D R E N E N S D A Y อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เข้าละ เดี๋ยวแคปหน้าจอนะ <laughs> เอาไว้ตั้งเป็นรูปปก อ่ะ ก็สามารถไปกรอกกันได้นะครับสำหรับคูปองก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคำว่า C K I E C H I L D R E N S D A Y นะครับสำหรับใครที่ จดไม่ทันก็สามารถไปพอสวิดีโอหยุดวิดีโอ ตรงที่ผมกรอกได้เนาะนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค อ่าสำหรับวันหมดอายุ จากที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนจะกรอกได้จนถึงวันที่ แปด อ่าวันที่แปดพฤษภา นะครับ ก็รีบไปกรอกกันละกันเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าหมด อ่าหมดวันที่แปดพฤษภาจริงเปล่านะ แต่เอาเป็นว่า ใครเห็นคลิปนี้ก็สามารถ อ่ารีบไปกรอกกันได้นะครับสำหรับคูปองคริสตัลหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนะครับอ่ะคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ